โอ้ย
เนาะ
มันไม่ลงวะมันไม่ลง การเป็นยังไง หมอเช็คให้ การมันมีจังหวะที่ เอาว่า นี่เหมือนบอก
มันเสียบ่
เกี่ยวรูดแล้วมั้ง
เอาเอาเบอร์สิบสี่ใส่เลย เอาน็อตเฮีย
เนี่ย
เอาเบอร์สิบสี่ใส่
เมื่อเราไปสี่
สิบเจ็ด
เรามีมั้ง
น็อตมันหายแล้วเอาเบอร์สิบสี่ใส่
ไหลจู
ได้เนี่ย
หรือบางหม่องจระบีพูดไว้ โอ้ย สาดเปียกเปื้อนเมือก ไม่เป็นไร ต้นมันแตกมันยังไง เรียกว่าน้ำมันนั่นนี่ เอารถสิ่งงามๆมาแลนเป็นใหม่ อือ
มันโล่ง มันจะก่อนมันโล่งเลยสองพันยี่สิบหนึ่ง เขาก็ได้
อืม
แคบ มันได้สิแคบแคบเลยนะ
มีแต่ตำนาน
ว่ามันเป็นแบบว่ามัน
ไป ดูทึบ
ตู้ทึบมาแล้ว
ไว้
ถามมันอยู่
ได้สองสั่นไปอ่านหลานแล้วมัน
ได้ปะ เกียกลงไปจนว่านั้น แยกไป
เอาแล้ว
ไม่ไม่ถ้า ตรงรุ่น ก็ได้เปลี่ยน นี่มันต้องรื้อดูว่ามันติดที่ตัวไหน
ว่า
แต่ถ้าเปลี่ยนเป็นขาธรรมดาน่ะมันก็เปลี่ยนมันมีขา แต่ถ้าจะเปลี่ยน
มันโล่งนะ
ต้อง ให้ช่างเขา
จอดตัวน้อย ได้บ่เนาะ
อืม
เขาได้บ่
อ่าอ่า มันเป็นผสม
เอาอย่างเดียวเลย
โอ้ คือตอนนี้มันมันไปต่อไม่ได้เลยขับไม่ได้เลยเข้าเกียร์ไม่ได้ เขาใส่มาตั้งหลายปีแล้ว ที่ซื้อมาก็บอกว่าเขาเปลี่ยนมาหลายปีแล้ว มันก็รู้เลย
อันนี้
เนี่ยรอเช็คก่อนว่ามันอะไรตรงไหนเสร็จแล้วค่อย เปลี่ยนค่อยอะไรเด็ด เอ๊ะ
อืม
โอ้ทำไม่ได้เน็ตหมดอีกแล้ว เน็ตหมดอีกแล้วเจ็ดวัน ร้อยเดียว เมียยังย่านว่าจะไปเปลี่ยนเอา แบบ standard เด้อแต่เปลี่ยนเปลี่ยนแบบเก่าเด้อย่านมันบ่แรงคือเก่าแต่ว่า
ว่า
ป้านเจ้าของขับ
มันคือเก่าอืม
เลี้ยงคือเก่าหั่นแหละ เลี้ยงโพด บ่ได้
เป็นมันสีแห้งพวก เฮ็ดจังไดก็ได้รถมันขับได้ใครเกียร์ง่าย
ฮัลโหล
อันนี้ว่า
โอ้โหเด้ เอาแล้ว โอ้โหนี่คือไหน
ไม่ไม่รู้ไม่ได้เช็คเพราะว่าไอ้เติมร้อยหนึ่งมันจะหักไปแค่ห้าสิบกว่าบาทที่เหลือมันจะเอาไว้เราโทร
ไม่ใต้ไม่ใต้ไม่ใต้
มีมีมีติดยืมติดอะไรอยู่เพราะว่าเติมไปมันก็แค่หักหักหัก
นั่นเราบอกอ่ะตึงรถ
ค้างเก่า แล้วก็เติมเน็ตด้วย มันบริหารจัดการของมันเองอ่ะ ก็เดี๋ยวเติมมาแค่นี้ก่อนค่อยว่ากัน
นี่มันยางบ่แห้ง แล้วเขาสบายที่เจ้าเสือเขาไปด่าเขา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ว่าแล้วใส่เด็กเติมมา ยี่ห้ากุมภาหกเจ็ดได้เพิ่น
ฮะ
ยี่ห้ากุมภาหกเจ็ด
ปีที่แล้ว
เอ็ม
หกเจ็ดบ่ กุมภากับต้นปีนะปีหนึ่งประมาณปี
ครบปีพอดี
อ่าปีประมาณปี อ้าว เรื่องไหน
มันอยู่นำเขาบ่ มันก็สิบ่พังไว้ดอกมันอยู่นำข่อยมันก็เลย บ่ชำนาญเจ้าของใส่ค่าซอยดู มันเรียกกระดับ
อืม
ดับดูไงแรกๆไป ก็ไปชิน
พฤษภา พฤษภา
พฤษภายี่ห้าพฤษภา
กุมภาวันนี้กุมภา พฤษภากับ
พอข้อพฤษภา
พฤษภากับหลังเมษาตัวเนี่ย
อืมก็บ่พบปี
ไม่ได้ฮอดปีเด้นี่ ประมาณสัก ยังไม่ถึงปีไอ้แล้วมั้ง ยังไม่ถึงปี
บ่ฮอด
ใส่แรปเตอร์มา มันจะเป็นยังวะ สูตรได้ไง รู้มั้ย
ที่ผมบอก สบายพวกผมมัน
ค่ะ ร่างกาย โอเคมันไม่ได้สั่ง โอเค อืมสิบหกก้อน
มันเป็นยังไง
ดูนะ
เจ้าเกี่ยวกับมันนั่นนี่แล้วเนี่ย ตั้งแต่ตะปูย่ำ
ก็ติดหมดแล้ว
ดีมากบ่ได้ ดีบ่ได้ มันบ่ไหล บ่ดีเลยนะมัน ใช่ standard บ่
โอ้ยเต็นวัดดูเลย
อยู่ตรงนี้
วัดเบิ่งระยะให้วิ่งนะ หายไปหน่อยนึง
สรุปมันเป็นน้ำตัวนี้วะ
ยังยังมาทำมีทาง มันเป็นน้ำบีป่ะ บีมันกดฟังเดียว เห็นป่ะตัวนี้มันมีห้อยยืนโดน กดอีกฟัง
สิบแปด
แปดแปดก็ได้
แต่ว่ามันกินลงไปแล้วทางนี้มันก็ปาด
ฮะ
มันกินหนานี่มันกินลงไปแล้วอันนี้วัดหนานอก มานี่มันบ่ถึงว่าสิบเก้าเหมือนกันนะ สิบแปดบวก ไม่มีแล้วนะ
เปลี่ยนเลย
โอ้ยแม่งตกใจหมดนี่กูกระโดดหัว
เนี่ยห้อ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 ยปรุงปรุงคือไม่กด เวลาร้อนๆเป็นตอนร้อนๆบ่
น่าสิพอสตาร์ทออกมาเมื่อเช้านี้สตาร์ทใหม่ๆบ่มีอิหยัง
ขี่ปกติ
อืมแต่ว่าเมื่อเช้าเพิ่นว่าบ่เห็นอาการก็เลยบอกดูแต่ว่าขี่ไปเรื่อยๆ
อืม
ออกจากร้านไปร้านท่อบัดนี้ สิถอยขึ้นที่บัดนี้เริ่ม
เปลี่ยนเลย เปลี่ยนเลยบ่
ถอยจวดอย่างเดียวแล้ว
เออ
เหยียบเบรกไว้ดับพุ่นแหละ
ข้างในบ่ เป็นร้านเท่าใด
นั่นท่อข้างในติ
อืม
เบรกเขาดึงเขามันหลวม
อืม
ดังแคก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 อยู่ว่า
ถ้าได้ผ่าผสมตาเต็มมันจะได้ ได้
ใส่ก็ต้องใส่ ใส่บ่ได้ข้างเดิมใส่บ่ได้ มันรถเม็ดมาหลาย เอาเป็นทองแดงคือเก่าขับแบบยากๆคือเก่า
บ่ยากชินแล้ว
ชินแล้วแม่นบ่
ขับผู้เดียว
ไปกินแล้วก็บ่ได้ปัญหาที่นี่ก็สิ
มันบ่เป็นปัญหา
เฮ็ดดีบ่เฮ็ดดีแล้วก็ต้องไปไล่ปั๊ม แกะเบิ่งลูกยางนี่มันซึมบ่ตัวใต้
อืมเปลี่ยนไปเลย
อ่า
เดี๋ยวจะทึ่ง
เปียวหวีมาไปตัวนี้ ใส่แผ่นเก่าเนี่ย แผ่นเก่ายังได้
สมมติ สมมติได้ขาง
อ่าเดียวนึง
กินขางนึง
กินกินขาง
กินขางหนึ่งขางหนึ่งมันบ่ มันกินบ่เสมอให้บ่เนี่ยอันนี้อันนี้พ่อในแลด แล้วทางนี้ยังหันอยู่ อืมแต่ทางนี้กิน เป็นเก่าบ่
แผ่นเก่าเปลี่ยนแต่หวี เปลี่ยนแต่หวี
วีหลายปานใด
หวีตัวหนึ่งสองพันห้า
อืม
หวีแล้วก็เฮ็ดนี่แล้วปุ๊บก็ไปไล่ปั๊มนะเทิง
อืม ตอนบ่ตึกแห้งแห้งเก่า
รู้สึกแค่ยังพอได้
อีกโดนบ่
โอ้ยได้เป็นปีหมดแล้ว
มันจังว่า
อืมจังว่ากัน
หูมองแล้วล่ะจังว่า
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนอย่างเดียวบ่ไหวเด้เราต้องเบิ่งงบเขานำ
โอ้นั่นแหละต้องเบิ่งงบเจ้าของไปเปลี่ยนเบิ่งสุดนี่แกโอ้ย
โอ้ย
ตัวนี้ก็พวกนางเห็นบ่
เอาหวีไอ้ ตัว ผ้าผสมอะสเต็ปใหม่ของเราน่ะ สีดำอะ ที่เฮ็ดมาใหม่
หวีตัวนี้เป็นจังได
มันส่ง เลื่อนๆส่งจั่งใด เห็นบ่เรานี่ปืนมันสิกดแต่ฝั่งทางนี้
เนี่ย
ตัวนี้มันบ่ค่อยกดมัน มันกิน
มันปัญหามันคือที่เขาเกี่ยวบ่ได้เป็นนำตัวนี้บ่มันจังได
มันก็หลายอย่าง ลองเปลี่ยนหวีเบิ่งแล้วก็ไปไล่ปั๊มตัวเทิง สองอย่าง อืม มันสิได้หายข้องใจ
เรียนรู้ใหม่ไปเรื่อยเนาะ
อืม เพราะเราบ่รู้ว่าเขาเฮ็ดมาจั่งใด
อืม
เฮ็ดมาแบบใด
อืมบ่แม่นห้อยแตกเลย
ตึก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 เนี่ย
มันช่วงที่ว่ามันดับดูนะ
อืม
ช่วงแรกๆแบบบ่ชินกับมันนะ
แม่น
ออกตัวดับออกตัวดับ ช่วงที่ว่าปล่อยขาดบ่ถือ